สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้กับพ่อกันอีกคือเก่าเนาะ มื้อนี้สิเป็นต้มหอยครับหนึ่งหอยแซ่บๆหอยเชอรี่ครับพี่น้อง แล้วก็หอยจูบหรือหอยขมเฮา นะครับผม จะเอาระยางเนาะพี่น้องเนาะมากินกันเลยนะครับ อ่า หอยเชอรี่ครับมื้อนี้ต้มน้ำจิ้มแซ่บๆครับ แต่บ่มีผักนะ ง่ายขึ้นเลยพี่น้อง นี่จั่ว เอาตามันออกเดี๋ยวมันสิ เมา <laughs> นะครับผมนี่ครับ นี่หอยเชอรี่ครับหอยจูบ แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง อือเอา เอาจังสิละยังไง นี่นะครับ อืม อืม ตัวเป้งๆพี่น้องหอยเชอรี่ ง่ายขึ้นเลยพี่น้อง เอาเอาตามันออกก่อนเนาะ แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง นี่ นี่ ง่าย อืม ลองมึงให้จูบกัน อืม หอยจูบนี่นี่ตอนอ้วนๆพี่น้อง อืม อืม ง่ายพี่น้องง่ายง่าย ปาบ เอาตามันออกเดี๋ยวมันสิเมา นี่พี่น้อง นี่ คุยน้ำจิ้มครับพี่น้อง มา อืม สุดยอดครับ หอยจูบเห่าครับ ลวกแซ่บๆเหมือนกันครับขังไว้ มือหนึ่งนะครับ ให้ ไข่ขี้มันออกนะครับผม อืมหอยจูบ ไง อื้อหือ โอ้แซ่บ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 พี่น้องแซ่บ พี่น้องลองลองมึงหอยกาบลองมึงพี่น้อง อืม เข้าท่า
โอ้ยหนูมอมมานังตัวยังไปใส่
เอากินบะลูก
เอาเลยเอาเลย
อ่ะพี่น้องมา ลูกไส้ก็มาอีกคนหนึ่งแล้ว สัตว์น้ำกันครับ แซ่บๆพี่น้อง เอาขี้ออกก่อนเอาตาออก เดี๋ยวมันสิเมา คุยน้ำจิ้มแซ่บ
ไปเลยแล้วก่อน
ๆนี่พี่น้อง อืม หอยจูบมีแตะต้นอ้วนนะครับสุดยอดเลยนี่ ไงอือหือ อือ
<laughs>
อืม ง่ายขึ้น อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับพี่น้องสุดยอดเลย เสียอย่างเดียวมันบ่มีผักกินนะครับ อืม คลิปอาจสิบ่ยาวนะครับ แต่ก็มีความหมายครับพี่น้อง ขอขอบคุณครับที่พี่น้องที่ ติดตามนะครับผม ผมเอาไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ